มาตรา27ทวิ ในกรณีผู้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดิน หรือผู้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินต่อเนื่องมาจากบุคคลดังกล่าว ได้ยื่นคำร้องขอผ่อนผัน การแจ้งการครอบครองตามพระราชบัญญัติให้ใช้ที่ดิน พ.ศ. 2497 ก่อนที่ประกาศคณะปฏิวัติฉบับนี้จะใช้บังคับ และผู้ว่าราชการยังไม่ได้มีคำสั่ง ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นมีคำสั่งให้เสร็จสิ้นโดยไม่ชักช้า ทั้งนี้ไม่ตัดสิทธิที่ผู้ครอบครองและทำประโยชน์นั้นจะใช้สิทธิตามมาตรา27ตรี